สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อควาเรียมนะคะ ตรงนี้เลย ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในกันแล้วนะคะทุกคน
Ocean are classified. It's kind of interesting.
Here he comes.
Say hi to the turtle. Hi, Crook. What's up, dude? Wow. That thing is gonna weigh like 400 pounds.
มีปลาแปลกๆเยอะเลยนะคะทุกคน
Seahorse or sea dragon?
เนี่ย
Which one?
อันนี้เป็น razor fish คือปลาใบมีดเหรอ
Orange? All right, get the tags on.
นี่ของจริงนะทุกคน คือแมงกะพรุนนะ อย่างกับทำคอมพิวเตอร์อะ Japanese spider crab. Sharky Cafe. อันนี้คือ อาหารที่นี่นะคะ ก็จะมีแบบ ประมาณนี้ นะคะมีซอสให้เลือกสรร แล้วก็ กระดาษทิชชู่
How's the pizza?
Dylan doesn't just like take his time looking at things, he just zooms through things.
It's that thing right there.
ปลานี้มีที่เดอะมอลล์บางแคด้วยเหรอ นี่เป็นบ่อที่แบบว่าให้ จับปลาได้ เขาให้จับ stingray ได้ เรียกอะไรปลากระเบนใช่ไหม จับได้ตรงนี้ มาถึง gift shop นะคะ ดู gift shop กัน น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารัก นี่มีแก้วช็อตด้วยนะ แก้วช็อตที่แบบว่า เป็นชื่อของตัวเอง
How much it cost somewhere else?
นี่นะคะที่ข้างๆอควาเรียมก็จะมี แม่น้ำนะคะ แม่น้ำเนี้ยจะแบ่งระหว่างรัฐ kentucky แล้วก็รัฐ ohio น่าจะชื่อคือ Ohio River ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะ แล้วก็กำลังขับรถกลับบ้าน ก็วันนี้พาเที่ยวเท่านี้นะคะ เป็นวิดีโอแรกที่พาเที่ยวก็ฝากติชมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ